สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่อง อี ที แซนะวันนี้เราเรา นักมายากลนะ นักมายากลปะทะ skeleton นะโอเค ก็ เรา skeleton ตาแดงนะเออ นี่
โอเคทุกคน
ตาแดง
ตอนเนี้ยเราได้ไขปริศนากับ ในฆาต เจอฆาตกรนี้แล้วนะ คือหนูตายอ่ะ
โอ้โห อ่าก็มาอยู่เรียบที่เรียบร้อยเลยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย อืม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  โอ้ยมีดูมีดูไม่ได้ เราจะแกล้งตกนะ อ่าเอ้ยนี่ ฉันแกล้งเออ ไม่โอ้เดี๋ยวกล่องจริงนก
เราอาจจะงง
ซูเปอร์ตุย โอ้ยกันเขาจะตายนี่ วาร์ปมาวาร์ปมาไอ้ไก่ เฮ้ยอะไรไก่ มันเป็นซอมบี้เหรอ นี่แน่เอ้ย ก็แกล้ง ก็เล่นขำๆไปก่อนนะ
มันเจอตีละ
ปุ๊บอ้าว ทุกคนมันเกลียนะ โอ้ย เรามาเล่นขำๆกันก่อนนะ ฉันจะช่วยได้ เรื่องวันแห่งโชคร้ายนะโอ้ยเฉียด ได้สีเขียวอ่ะนะ ได้ อืมอืมอืม อืม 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 มันจะแปลว่าเปิดคลิป
เพื่อนเราหายไปไหนละ
คลิปนี้เป็นคลิปความบันเทิงนะ
เพื่อนทำไมไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เอ้า ไปด้วย
เอ้ยฆาตกร กินสมองมา
เอ้า
เก๋ก็หยอกมาแล้ว
ไม่ไหวละ ยังไม่ได้สุ่มอาวุธกัน
อ้าวเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงก็แต่ง
เพื่อนไปติดอะไรอยู่ตรงนั้น
แต่งตัวแบบโง่ๆไปอยู่นะ ก็ตกฟ้าปะท้าแดง
เพื่อนมันไปติดอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือว่าฆาตกรมันดันหรือเปล่า
ก็ นี่ไม่ได้
มันจะออกได้ไง
ไม่ได้ทำอะไรมากนะเดี๋ยวก็แต่ ก็อยู่แล้วอืม ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ ก็นอกจาก
ใจก็ไปต้องไป
เล่นเกม ก็เหมือนน้ำบุก ก็
เพื่อนเพื่อนเร็วเร็ว
ก็เล่นมุกขำๆนะ เล่นอันนี้อันนี้อันนี้ไปนะ
ตายซ้ำ
เอาเช็ด
นี่ต้องเจอเด็กเกรียนเหรอ
ไอ
เด็กโง่คนนึงเนี่ยแหละ คนเดียว
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ เนี่ย ขำๆนะเออ อืม ฟ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยยะ โอ้โหนี่เพียงเทพ
เด็กกี้
โอ้โห
มาเลยนะจิ๊บ
โอ้โห ด้วย
อักกี้
ก็ ขำๆตลกตลกนะ เฮ้ โหโหโหขำโหดปะ ผมเล่นโหดไหมผมหน่อย อืม
ปิดปิดให้หมด
โอ้โห
เรียนเรียบร้อย
อืม
เราเราเขาสุก น่าสงสารอ่ะ
โอ้ย มาอย่างที่โอ้โห อ้ามาอ่ะ มุกคำคำตลกตลกนะ เจาะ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 อืมบดบุก ดินนาดินนาเอ๊ะโอ้ยนี่เนอะ อุ้ยมันได้วุฒด้วยว่ะ คุณพ่อลิเกเตอร์หนูชื่อคุณพ่อลิเกเตอร์ค่ะ ไม่ตกป่าเลยชาตินี้ระเบิดเนี่ย เออพี่โคตรไก่เลยค่ะ ปัดสักกะล้างกุ้ง กุ้ง โอ้ยมัน น่าจะ ก็เป็นพวกคนแบบบ้า อืม คลิปนี้เป็นความบันเทิงนะ คลิปเป็นความคลิปความบันเทิงอ้าว เราก็ติดเกาะล้างอยู่แบบนี้แหละ ไม่ เออ ผมโหดไหม ก็จะ เอ้ยผีหนึ่ง โอ้เลยคิดดิ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปลบรูปก่อนนะ
ตายยัง
เดี๋ยวไปลบรูปก่อน โอเคปะ ดูรูปดู
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมค่อยเช็ดมาใหม่นะ เออ
โอ้มา มาพร้อมกันเลย เจ็บ เจ็บ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิป นี่นะเปิดหน้าพี่เนมก่อนนะ เคลียร์
ไอศครีม
เนี่ยก็เป็นหน้าพี่เนมนะ เออ มามองฟ้า ที่เธอมีดวงตาแดงมี เธอเคยมา ก็ที่มาทักทาย มา กันยิง
ตายไหม ตายไหม ตายไหมไอไอเจฟเนี่ยไอเจฟเนี่ยเจฟตายไหมเจฟ
Just killer
ทุกคน ตอนนี้เราได้มาละ เฮ้ยไอเจฟอ่ะเอ้าเราก็ตาย มันตายแล้วอ่ะ ทักกี้
อืม ดินนะดิน นะ เออรู้สึกผมเห็นภาพอะไรแปลกๆว่ะ
อืม อ๋อปืน S V D
เอิมภาพอะไรแปลกๆว่ะ เนี่ย เยี่ยมเลย
ไม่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 เพื่อน
ทีนะก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชม
นั่นมาเรานั่นมาเรา
ทุกปราสมปราตอติ้งนะ โอเคนะ นี่ขอตัวแบบ โอเคเล่นต่อนะไอถุงมือโง่ แกคิดว่าแกเก่งงั้นเหรอ เจอนี่ไงเป็นไง อ้าวอ่ะ ไอถุงมือโง่ ข่อยบ่ไหวแล้ว ได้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 อาวุธกาติดอะ ข่อยได้อาวุธกาติด ข่อยได้
เออเพื่อน
กาต
ไฟเพื่อนิงงใหญ่เลยอะ
ด อืมเว้ย ห่วย เออเรือบักกัปตันนะเรือบักกัปตันเรือบักกัปตัน บักกัปตันอ่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกปรมสหลอตอด้วยนะ อืม ไอ้ปรมสโถโมบรตต ลกรพาราทุนาฮะฮะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย